วิทย์ ภูดิน ตำนานของคนกับควาย สารคดีงัวควาย เกษตรโคกหนองนา
สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผมจะพามาเบิงงัวนะครับ อยู่ ตลาดนัดอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับ เป็นนัดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นนัดวันอาทิตย์นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เดี๋ยวจะไปสอบถามนายฮ้อยเจ้าของงัวเพิ่นครับพี่ครับ สวัสดีครับ เอ่อ สวัสดีครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ
เอ่อเจ้าของงัวเพิ่นเป็นผู้หญิงนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ อันมื้อนี้เฮาเอางัวมาจักจักตัวครับ
หกโตจ้า
หกตัว เป็นงัวไทยกี้อีปอ
ไทกี้จ้ะ
เป็นงัวไทยกี้ไทยพื้นเมืองนะครับ
จ้า
บางหม่องก็เอิ้นงัวไทยอีปอ อัน งัวนี่เฮาตั้งราคาไว้หลายปานใดครับ ถัวเฉลี่ยแล้ว
แม่ลูกนี่สามสิบจ้า
แม่ลูกตัวสีขาวลูกตัวสีขาวนั่น
จ้า แม่แดงลูกขาวสามสิบ แล้วก็ตัวนี้สิบเจ็ดจ้า ตัวเถิก ตัวเถิกสิบเจ็ดจ้า แล้วก็แม่ลูกคู่นี้สามสิบสอง
คู่นี้สามสามสอง
จ้า
ลูกเป็นตัวแม่หรือตัวตัว
ลูกตัวผู้ค่ะ
ลูกตัวผู้
ค่ะ
เปิดไว้ที่สามหมื่นสอง
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวขอทวนอีกรอบหนึ่ง อ่าแม่แดงๆนี่ลูกเพิ่นเป็นตัวตัวไหนครับ
ตัวผู้ค่ะ ลูกเล่
โอ้ลูกลูกตัวนั่นแม่นบ่
ค่ะ
ลูกเป็นลูกอ่าสายชาโรเล่
จ้า
อันตัวนี้คือแม่เพิ่น
จ้า
เปิดไว้หลายปานไหนครับนี่
สามสิบจ้า
สามสิบอันนี้แม่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ตัวนั่นลูก เพิ่นเปิดราคาไว้ที่สามหมื่นนะครับนี่ แล้วตัวขาวๆตัวยุกลางนั่นเปิดไว้หลายปานไหนกว่าครับเนี่ย
หมื่นเจ็ดจ้า
หมื่นเจ็ดตัวเดียวเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมขอไปเบิ่งอัตลักษณ์งัวนะครับเป็นงัวไทยพื้นเมืองนะครับอาจจะขาดน้ำเลี้ยงนะครับ
แม่นค่ะ
หญ้าบ่ดีเฟี้ยงบ่ดี ผู้ใดซื้อไปก็เอาไปขุนเอาไปพัฒนากันได้นะครับ อันนี้คือหมื่นเจ็ดนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เป็นงัวตัวแม่ตัวสีขาวตัวนี้นะครับ ตัวสีดำๆน้ำน้ำน้ำตาลนั่นแหละครับนั่น
หมื่นเจ็ดคือกันจ้า ตัวผู้
โอ้ตัวผู้ตัวแน่นอนนั่นกับหมื่นเจ็ดนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ นั่น ตัวนั้นกับหมื่นเจ็ดนะครับนั่น ตัวสีดำน้ำตาลแดงๆนี่ เอาบัดนี้ผมขอ เบอร์โทรเจ้าเจ้าไว้นะครับ
จ้า ศูนย์เก้าแปดจ้า
ศูนย์เก้าแปด
สองสองสาม
สองสองสาม
เจ็ดหกสองหก
เจ็ดหกสองหก
จ้า คันมากกะราคากับต่อรองเลยจ้า
ครับซื้อว่าอีหยังครับ
ซื้อยุ้ยจ้า
ซื้อยุ้ยอยู่บ้านไหนครับ
บ้านโนนสวนหม่อน ตำบลมันต้องจ้า
อำเภอเซกา
ค่ะ
จังหวัดบึงกาฬ
จ้า
นี่นะครับงัวไทยกี้กี่ปองัวไทยพื้นเมือง เอฟ ซี พี่น้องสำหรับผู้ใดผู้มีทุนหน่อยก็มักเบิ้งนะครับ อยากได้ไปเลี้ยงราคาบ่แพงนะครับ โดนๆก็เห็นนะครับเลี้ยงไว้อนุรักษ์ไว้ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ผมลงคลิปงัวไทยกี้ไทยกี่ปอคนเบิ้งหลายนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ แต่ละคลิปก็หลักสองหมื่นสามหมื่น เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์สอบถามอยู่เรื่อยนะครับ มาโค้มใดชุดใดกะ โทรเข้ามาสอบถามนะห้อยเพิ่นได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ ครับเอ่อ ขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
ศูนย์เก้าแปด สองสองสามเจ็ดหกสองหกจ้า
กับซื้อซื้อยุ่ยเนาะครับ
ค่ะ
ครับผู้ใดสนใจก็โทรเขาเข้ามาสอบถาม
จ้า
น้องยุ่ยได้นะครับอยู่ตลาดอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งงัว ในคลิปต่อๆไปอีกนะครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
เออพี่มื้อนี้เอางัวมาจากตัวครับ
งัวมาสองโคมนี่ค่ะ
สองโคมนี่
ควบหนึ่งนี่เด้อ
โคมนี่เปิดไว้หลายปานนะครับนี่
นี่เปิดหาสิบแปดหาร้อยค่ะ
ห้าหมื่นแปดพัน ห้าร้อย
จ้ะ
เป็นงัวสายใดสายสายพันธุ์ใดครับเนี่ย
งัวไทยค่ะงัวไทยเฮา
แม่แม่แม่เป็นงัวงัวไทยอยู่
ค่ะ
ลูกน่าจะเป็น
ลูกมันก็
บามัน
อืมไทยมันนี่แหละล่ะค่ะลูกมัน
ครับผมครับเป็นลูกซอดเนาะอาจจะเป็นลูกกระทบ เปิดไว้หลายปานใดกว่าครับนี่
ห้าสิบแปดห้าร้อย
ห้าสิบแปดตัวลูกเป็นตัวผู้
ค่ะแม่มันสมได้สามเดือนสม สมพ่อพันธุ์ค่ะแม่ค่ะ
แม่ท้องสามเดือน
ก็จะคล้องเอาติดพันอยู่ละวะเนาะ สมได้ว่าเพิ่นว่าสามเดือนแล้วเจ้าของ
ครับผมครับมีเบอร์เบอร์โทรบ่ครับ
ศูนย์เก้าแปดค่ะ
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่ง
ครับ
ห้าสองสองสาม
ครับผมซื้อซื้อซื้อว่าอย่างครับ
ซื้อให้การค่ะ
เป็นห้อยการสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเป็นซี่พี่น้องครับแล้วโค้มตัวอยู่ไกลๆนั่นเปิดไว้หลายปานนะครับนั่น
อันนั้นแปดหมื่นห้าค่ะ
แปดหมื่นห้าลูกเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
โตเทิกตัวผู้ค่ะ ลูกได้สี่เดือนเนี่ยนะ
ลูก ลูกได้
ประมาณสี่เดือนค่ะ
ตัวใดสี่สี่สี่เดือน
ต้นแดงคุณนะคะลูกมัน
ตัวโอ้ลูกได้สี่เดือน แล้วแม่เพิ่นล่ะท้องตอนนี้บ่
ตอนแม่สมเลยผ่านในรอบนึงค่ะ สมหลอด
อ๋อผสมหลอด
จ้ะ
ผ่านได้รอบหนึ่งแล้ว สองโคมนี่นะครับขอทวนนะโคมโคมโคมแรกนี่หลายหลายเป็นไงครับราคา
อันนี้ห้าหมื่นแปดห้าร้อยค่ะ
ห้าหมื่นแปดห้าร้อยแล้วโคมนั่นล่ะครับ
อันนั้นแปดหมื่นห้าค่ะ
อันนั้นแปดหมื่นห้า นี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลองเปรียบเทียบเบิ้ง
อันหนึ่งห้าสิบแปดหนึ่งแปดหมื่นห้า
ครับผม อันโคมนี่แปดหมื่นห้า ให้เบิ้งโคมแปดหมื่นห้านะครับ สูงใหญ่กว่านะครับ อันโคมนี่ห้าหมื่นแปด ลูกตัวผู้ทั้งสองโคมนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ กับถึง เอฟ ซี พี่น้องที่เบิ้งคลิปนี้แล้วนะครับ อยากมาเยี่ยมชมงัวควายตลาดนัด อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็มาเยี่ยมชมได้นะครับ นัดมีทุกวันอาทิตย์นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ อยู่ติดถนนสาย อำเภอเซกาไปอำเภอคำตากานะครับ ตลาดนัดอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านเหล่าหนองยางนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ นั่นนะครับ โรงเรียนอยู่ทางต้นยูคาที่เฮาเหลียวเห็นเขียวๆนั่นนะครับโรงเรียนบ้านเหล่าหนองยาง ทางซ้ายมือเฮาทางพุ่นนะครับไปอำเภอคำตากานะครับ ทางขวามือจะเป็นอำเภอเซกานะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับนัดมีทุกวันอาทิตย์นะครับ ผมกาจะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินนำนะครับเดี๋ยวเฮาจังเบิ่งคลิปงัวควาย เบิ่งแพะเบิ่งแกะเกษตรโคกหนองนาเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับให้มันได้ครอบคลุมเกษตรโคกหนองนาปลูกหญ้าเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแล้วแต่ พี่น้องมีความสนใจมีความ มักหม่องใดนะครับ ผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับครับขอบคุณหลายๆครับ
เอาห้าพันนั่น